โอเคนะคะวันนี้อย่างที่คุณครูบอกวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะพุทธประวัตินะ ทีนี้เรายังไปอย่างรวดเร็วนะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1เหมือนเดิมนะคะความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัตินะวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะหนังสือเป็นหนังสือตัวเดิม นะคะหนังสือสังคมศึกษาศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมชั้นป.6 นะคะ พุทธประวัติ วันนี้เรียนพุทธประวัติ โอเคทีนี้เรามาดูความหมายกันก่อน นะคะความหมายของพุทธประวัติพุทธประวัติเนี่ยหมายถึงประวัติของพระพุทธเจ้า นะคะซึ่งเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนานะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าพระองค์เนี่ยประสูติเมื่อไหร่ พระราชบิดาพระราชมารดาเนี่ยคือใครนะคะ มาดู พุทธประวัตินะคะพระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะนะคะกษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัสนะคะแห่งแว่นแคว้นสักกะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะจะตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเนปาลนะคะ สรุปโดยรวมฟังนะคะก็คือพระเจ้าสุโธทนะทรงเป็นกษัตริย์ไหมครองกรุงกบิลพัสแล้วก็มีพระมเหสี พระมเหสีพระนามว่าพระนางสิริมหามายานะคะต่อมาเนี่ยทรงพระครรภ์ทรงพระครรภ์หรือว่าทรงท้องนั่นเองนะคะเมื่อใกล้ครบกำหนดที่จะประสูตินะคะพระนางเนี่ยจึงทูลลา จึงขอทูลลาพระสวามีเนี่ยเพื่อที่จะเสด็จกลับไปคลอดนะคะ กลับไปคลอดที่กรุงเทวทหะตามประเพณีนะคะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยสตรีเมื่อมีครรภ์เนี่ยจะต้องกลับไปคลอดบุตรที่บ้านเดิมของตนเองนะคะ ทีเนี้ยขณะที่พระนางเนี่ยเสด็จถึงลุมพินีวันนะคะซึ่งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะนะคะก็ได้ทรงเกิดประชวร พระครรภ์หรือว่าเจ็บท้องใกล้คลอดนั่นเองนะคะและได้ประสูติพระโอรส พระโอรสขึ้นในวันศุกร์นะคะขึ้น15ค่ำเดือน6ปีจอ ก่อนพุทธศักราช80ปีณลุมพินีวันบริเวณใต้ต้นสาละนะคะ ดูตามรูปนะคะเห็นไหมดูตามรูปเลย นะคะทันทีที่ประสูตินะคะทรงดำเนินด้วยพระบาท79 79นะ ดำเนินด้วยพระบาท79นะคะมีดอกบัวผุดรองรับนะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยก็ได้ทรงเปล่งวาจาขึ้นมาว่าเราเป็นเลิศที่สุดในโลกประเสริฐที่สุดในโลกการเกิดครั้งเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายของเรา ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดนะคะแล้วก็สำลิดผลเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะแล้วก็ได้เกิดพ.ศ.ขึ้นมานะคะปีพ.ศ.หรือว่าปีพุทธศักราชเนี่ยเริ่มขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานเนี่ยได้1ปีนะคะเราจึงหลังจากที่ปรินิพพานได้แล้ว1ปีหลังจาก1ปีเราก็เริ่มนับพ.ศ. 1นะคะจนมาถึงปัจจุบันนะทีนี้เนี่ยเมื่อพระโอรสประสูติได้5วันนะคะพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยทรงประกอบพิธีขนานนามแล้วก็ทำนายพระลักษณ์ของเจ้าชายสิทธัตถะ นะคะเชิญพราหมณ์มาทั้งหมดเนี่ย108คน มาประชุมเพื่อทำพิธีนะคะในครั้งนี้เนี่ยทรงขนานนามว่าสิทธัตถะนะแปลว่าอะไรแปลว่าผู้สำเร็จตามประสงค์นะคะ และเขายังทำนายอีกว่าถ้าพระองค์เนี่ยอยู่ครองเมืองนะคะจะได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แต่ถ้าพระองค์เนี่ยออกผนวกนะคะจะเป็นศาสดาเอกของโลกทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ต่อนะคะ หลังจากที่พระองค์เนี่ยประกาศ พระศาสนามาเป็นเวลา45ปีถูกไหมจนมีอายุเนี่ยได้80พรรษานะคะทรงพิจารณาสังขารของพระองค์แล้วว่าได้แก่ชรามากแล้วนะคะสิ่งที่พึงกระทำก็ได้กระทำมาครบสมบูรณ์แล้ว นะคะสมควรที่จะปรินิพพาน ปรินิพพานเนี่ยแปลว่า ตายหรือว่าสิ้นพระชนม์ถูกต้องไหมนะคะสมควรที่จะปรินิพพานจึงทรงอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตปลงพระชนมายุสังขารว่าจากนี้ไปอีก3เดือนพระองค์จะปรินิพพานทีนี้มาต่อนะคะในหน้าที่13ของนักเรียนในหัวข้อที่ 2.3 ปัจฉิมสาวก 2.3 นะคะเปิดตามคุณครูไปเลยในหน้าที่13ในหัวข้อที่ 2.3 นะคะปัจฉิมสาวก เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกเทศนาสั่งสอน โปรดประชาชนเนี่ยไปตามลำดับนะคะจนกระทั่งถึงบริเวณป่าไม้สาระ ซึ่งเป็นทางเข้าเมืองกุสินารา แคว้นมัลละ นะคะพระองค์เนี่ยทรงประทับอยู่ระหว่างไม้สาละนะคะ ไม้สาละใน สาลวโนทยานนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นสถานที่ที่พระองค์เนี่ยปรินิพพานนะคะ นะคะขณะนั้นเนี่ยยังอยู่ในหัวข้อที่ 2.3 นะคะขณะนั้นเนี่ยมีนักบวชชื่อว่าสุพันธนะปริพาชกพระครูอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ ทราบข่าวว่าพระพุทธองค์จะปรินิพพานนะคะจึงขอเข้าเฝ้าเพื่อทูลถามปัญหาบางประการแต่พระอานนท์เนี่ยเป็นพระสงฆ์สาวกนะคะที่ติดตามพระพุทธเจ้าเนี่ยมาตั้งแต่พระองค์ตรัสรู้ นะคะก็คือแต่พระอานนท์ปฏิเสธก็คือไม่ให้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์เนี่ยทรงได้ยิน จึงอนุญาตให้สุภัทนะเนี่ยเข้าเฝ้าแล้วทรงแสดงธรรมให้ฟังนะคะสุภัทนะเนี่ยเลื่อมใส นะคะจึงทูลขออุปสมบท และปฏิบัติธรรมจนบรรลุได้เป็นพระอรหันต์นะคะนักเรียนขีดเส้นใต้ตามในหนังสือนะว่า สุภัทนะเนี่ยคนเนี้ยนะคะเป็นสาวกองค์สุดท้าย นะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะได้อุปสมบทให้นะคะเป็นปัจฉิมสาวกนะจำไว้นะ คนคนนี้นะคะขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะเป็น คนสุดท้าย คนสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอุปสมบทให้ นะคะเป็นนะคะขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะขีดเส้นใต้หนังสือเลยในที่ตัวดำๆตัวหนาในหนังสือของนักเรียนขีดเส้นใต้ไว้เลย นะคะขีดเส้นใต้ไว้ไปต่อนะทีนี้มาดูในหัวข้อปรินิพพาน หลังจากประทานโอวาทเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะคะณสาลวโนทยานนะคะกรุงกุสินาราในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก่อนพุทธศักราช1ปีนะคะนับตั้งแต่นั้นมาพุทธศักราชก็คือได้ถือกำเนิดขึ้นมาในโลกตามที่ใช้กันอยู่ปัจจุบัน หลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ดับขันธ์ปรินิพพานไป1ปีแล้วนะหลังจาก1ปีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานเราเริ่มนับพ.ศ. 1นะคะหลังจากที่ปรินิพพานไปแล้วนะคะ1ปีเราถึงจะเริ่มนับพุทธศักราช1นะคะจำไว้นะ ตั้งแต่นั้นมาก็คือเราใช้พุทธศักราชเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนับดูแล้วก็ถ้าอยู่ปัจจุบันนะตอนนี้ก็ประมาณ 2,564 ปีแล้วถูกต้องไหมเกือบ 3,000 ปีแล้วนะคะการถวายพระเพลิงอยู่ในหน้าเดิมในหน้า 13 นะคะการถวายพระเพลิงก็คือเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วถูกไหมเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยนะคะที่ได้ทราบข่าวต่างก็ถือดอกไม้ของหอมนานาชนิดเนี่ยพากันมาบูชาสรีระอยู่7วันนะคะก็คือหลังจากที่พระองค์เนี่ยปรินิพพานแล้วเนี่ย นับไปอีก7วันเนี่ยก็ได้มี พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยนะคะได้นำดอกไม้ นะคะหรือว่าเครื่องหอมนานาชนิดเนี่ยมาบูชาอยู่7วันพอเข้าวันที่8นะคะจึงมีพิธีถวายพระเพลิง จึงมีพิธีถวายพระเพลิงในวันแรม8ค่ำเดือน6 8ค่ำเดือน6นะคะโดยเรียกวันนี้กันว่าวันอัฐมีนบูชานะขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะคะในหนังสือของน้องจะอยู่ในบรรทัดสุดท้ายเลยขีดเส้นใต้ไว้นะคะวันถวายพระเพลิงตรงกับ วันแรม8ค่ำเดือน6นะคะโดยวันนี้เขาเรียกกันว่าวันอัฐมีนบูชาวันอัฐมีนบูชาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันถวายพระเพลิงทุกคนทันไหมถ้าทันกดไลค์ให้หน่อยเร็ว ถ้าทันกดไลค์คุณครูหน่อยนะคะโอเค ทีนี้ พอถวายพระเพลิงเสร็จปุ๊บนะคะนักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้า14พอถวายพระเพลิงเสร็จปุ๊บก็จะมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุนี้เนี่ยก็คือ สรีระหรือว่าสิ่งที่เราพอหลังจากที่เขาถวายพระเพลิงไปแล้วถูกต้องไหมร่างกายของพระพุทธเจ้าก็จะเป็นเถ้าถ่านถูกไหมคะ เขาบอกว่าหลังจากถวายพระเพลิงพุทธสรีระแล้วเนี่ย มีกษัตริย์7เมือง มีกษัตริย์7เมืองได้ส่งทูตมาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่เมืองกุสินาราเพื่อที่จะนำไปสักการะบูชาที่บ้านเมืองของตน แต่มลกษัตริย์เนี่ยก็ยอมแบ่งด้วยไมตรีนะคะแต่ในหนังสือของนักเรียนเนี่ยเขาบอกว่า ดูในหนังสือนะในหนังสือเขาบอกว่ากษัตริย์จากแคว้นต่างๆถูกไหม7แคว้นได้แต่งตั้งราชทูตและกองทัพไปขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเพื่อนำมาบูชายังพระนครของตนเจ้าผู้ครองเมืองกุสินาราไม่ยอมให้จึงทำให้เกิดความขัดแย้งกัน นะคะแต่จะมี ทีเนี้ยจึงมีพราหมณ์ผู้หนึ่งผู้เป็นบัณฑิตนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์ของเหล่ากษัตริย์เนี่ยได้เจรจาสามัคคีกันจึงทำให้เจ้าเมืองกุสินาราเนี่ยก็เลยยอมให้แต่โดยดีนะคะตอนแรกคือไม่ยอมให้ถูกไหม แต่ทีเนี้ยพอมีพระอาจารย์หรือว่ามีพราหมณ์ผู้หนึ่งเนี่ยมาเจรจาให้นะคะ กษัตริย์ที่ครองเมืองกุสินาราเนี่ยก็เลยยอมให้แต่โดยดีนะคะ และทำการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้กษัตริย์ทั้ง7แคว้นอัญเชิญไปสักการะอย่างเท่าเทียมกันนะคะ ก็คือทั้ง7แคว้นนี้เนี่ยได้นำสรีระของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะไปบูชาเนี่ยอย่างเท่าเท่ากันนะคะ แต่ ดูในหนังสือนักเรียนในย่อหน้าที่2ได้นำสรีระของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะไปบูชาเนี่ยอย่างเท่าเท่ากัน นะคะ แต่ ดูในหนังสือนักเรียนในย่อหน้าที่2ดูในย่อหน้าที่2เขาบอกว่าภายหลังกษัตริย์นะคะจะมีกษัตริย์อีกกษัตริย์แห่งเมืองเมืองหนึ่งก็คือ โมริยนครนะคะได้ทราบข่าวจึงได้ส่งราชทูตมาแบ่งอีกเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเขาแบ่งไปหมดแล้วพระบรมสารีริกธาตุที่ครูหมายถึงเนี่ยก็คือพวกเศษกระดูกถูกต้องไหม กษัตริย์ทั้ง7แคว้นที่ได้ไปเนี่ยก็คือได้ในส่วนของกระดูกที่มันเป็นเศษ ใช่ไหมคะแต่กษัตริย์เมืองสุดท้ายที่เขาเพิ่งทราบข่าวเนี่ยเขาไม่ได้พระบรมเขาไม่ได้ พระบรมสารีริกธาตุไปแต่เขาจะได้พระอังคารพระอังคารก็คือเท่าขี้เถ้า นะคะกษัตริย์เมืองสุดท้ายเนี่ยได้พระอังคารหรือว่าเถ้าไปบูชา นะคะกลับไปสร้างสถูปบรรจุไว้เพื่อเป็นสักการะบูชายังพระนครอันนี้ครูที่ครูพูดถึงเนี่ยมีหนังสือของนักเรียนนะคะการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะคะทีนี้เนี่ยเรามาดู สังเวชนียสถาน4ตำบลอยู่ในหน้าเดิมเลยในหน้าที่14สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็คือเป็นสถานที่ที่ทำให้เหล่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยเกิดความระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีอยู่4แห่งด้วยกันแห่งแรกก็คือสถานที่ประสูติสถานที่ประสูติคือที่ไหนจำได้ไหมสถานที่ประสูติคือที่ไหนลูกแซนดี้ตอบหน่อยเร็วสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนลูกสวนอะไรสถานที่ประสูติสวนอะไรสวนอะไรเอ่ย
โอเค สวนลุมพินีวัน
ถูกต้องนะคะสถานที่ประสูติก็คือสวนลุมพินีวัน นะคะ2สถานที่ตรัสรู้ สถานที่ตรัสรู้นะคะ3สถานที่แสดงปฐมนิเทศนา4สถานที่ปรินิพพาน อันนี้เป็น4สถานที่ นะคะ ที่ทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยเกิดความระลึกถึงพระพุทธเจ้ามีอยู่4แห่งด้วยกัน นะคะ เรามาดูแห่งแรกก็คือสถานที่ประสูติ สถานที่ประสูตินะคะอย่างที่แซนดี้บอกก็คือลุมพินีวัน ปัจจุบันเรียกว่าลุมพินีปัจจุบันเรียกว่าลุมพินีนะคะจะอยู่ในเขตประเทศเนปาลนะคะมีเสาหินจารึกข้อความว่าพระพุทธเจ้าประสูติณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชทรงให้สร้างขึ้น นะคะ ลักษณะก็จะเป็นดังรูปที่คุณครูยกมาให้นักเรียนนะคะอันนี้คือสถานที่ที่ พระ ที่เจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยได้ประสูติ นะคะสถานที่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะในหนังสือนักเรียนไม่มีรูปนะคะนี่ครูยกรูปมาให้แล้ว สองเรามาดูสถานที่ตรัสรู้ สถานที่ตรัสรู้นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะดังภาพนะคะสถานที่ตรัสรู้นะคะเขาเรียกว่าอุรุเวลาเสนานิคมปัจจุบันเรียกว่าพุทธคยา ตั้งอยู่ที่รัฐพิหารของประเทศอินเดียนะคะโดยมีเจดีย์พุทธคยาเนี่ยเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม ดังรูปภาพเลยดังรูปภาพที่ครูนำมาให้ดู นะคะสถานที่แห่งนี้เนี่ยคือเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะคะเรียกว่าเรียกง่ายๆก็คือพุทธคยานะคะจะตั้งอยู่ที่ประเทศอินเดียสถานที่แสดงปฐมเทศนา นักเรียนดูรูปนะคะ ก็คืออะไรก็คืออิสิปตนะมฤคทายวันอ่านยากนะคะเพราะมันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตดูนะ สถานที่แสดงปฐมนิเทศนาก็คือ อิสิปตนะมฤคทายวันอยู่ที่แคว้นเมืองพาราณสีนะคะอยู่ที่ประเทศอินเดียอีกเช่นเดียวกัน นะคะสร้างขึ้นโดยพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะเป็นสถานที่ระลึกถึงเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกนะคะ อิสิปตนะมฤคทายวันเนี่ยนะคะเป็นป่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมเนี่ยจะเป็นป่าเป็นป่า นะคะนี่นะปัจจุบันจะเป็นลักษณะสถานที่ดังภาพ นะคะพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นผู้ให้สร้างขึ้นนะคะเป็นผู้ให้สร้างขึ้นอ่านยากนะอิสิปตนะมฤคทายวันนะคะอันนี้คือสถานที่ที่แสดงปฐมเทศนา นะคะสถานที่ตรงนี้เนี่ยอิสิปตนะมฤคทายวันเนี่ยเป็นสถานที่ที่แสดงปฐมนิเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ แก่ปัญจวัคคีย์ นะคะมาดูสถานที่สุดท้ายสถานที่ปรินิพพาน เป็นลักษณะดังภาพเลยที่ครูนำมาให้ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร สารวโนทยานนะคะเมืองกุสินารานปัจจุบันเรียกว่าอะไรกาเซียน นะคะตั้งอยู่ที่ประเทศอินเดีย ทั้ง4อย่าง ที่เราพูดถึงกันเนี่ยจะตั้งอยู่ต่างประเทศหมดเลยมีเนปาลกับอินเดียส่วนใหญ่แล้วก็คือจะตั้งอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะมีวิหารปรินิพพานตั้งอยู่ด้านหน้านะคะตั้งอยู่ด้านหน้าพระสถูปปรินิพพานในวิหารมีพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ปางปรินิพพานในที่นี้ปางปรินิพพานน้องคิดว่าเป็นพระพุทธรูปในลักษณะแบบไหนปางปรินิพพานใครตอบได้บ้างปางปรินิพพานอะไรนะคะ
ปางนอนค่ะปางนอนค่ะ
นอนไหมคะ
ปางยังไงปางนอนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เป็นปางที่เป็นปางนอนในลักษณะตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงปรินิพพานถูกไหมนะคะเก่งมากนะคะปางปรินิพพานขนาดใหญ่เสมือนพระพุทธสรีระของพระพุทธองค์ประดิษฐานอยู่ก็คือเป็นพระพุทธรูปทรงนอน ถูกไหมทีนี้จบแล้วพุทธประวัติ ทีนี้ทุกคนเปิดหนังสือไปในหน้า15เปิดหนังสือไปในหน้า15สิคะหน้าเดียววันนี้มีกิจกรรมให้เรียนทำแค่2หัวข้อใหญ่ข้อ1กับข้อ2นะคะ แซนดี้เป็นอะไรเอามาดูในหัวข้อแรกดูในหัวข้อแรกนะคะในกิจกรรมที่2กิจกรรมที่2เขาบอกว่าพุทธประวัติ หัวข้อ1ใหญ่เขาบอกว่านักเรียนรวบรวมข้อมูลด้วยการจับคู่เหตุการณ์ กับข้อความที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติให้สัมพันธ์กันโดยเขียนตัวอักษรหน้าข้อความลงในช่องว่างที่กำหนด 1.1 เรามาดู 1.1 1.1 ก็คือทรงปลงอายุสังขาร ทรงปลงอายุสังขารนะคะน้องมาดูซิว่าทางขวามือกอไก่ถึงจอจานนะคะควรนำอันไหนเนี่ยควรนำอักษรตัวไหนเนี่ยไปเติมในข้อ1จุดทรงปลงอายุสังขารอย่างเช่นกอไก่เขาบอกว่าวันแรม8ค่ำเดือน6ใช่ไหมอย่างเช่นข้อแรกปลงอายุสังขารวันแรม8ค่ำใช่ไหมคะใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ขอไข่ล่ะ สิ่งที่เหลือจากถวายพระเพลิงพุทธสรีระใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คอควาย พระพุทธเจ้าอธิษฐานจิตว่าอีก3เดือนจะปรินิพพาน
ใช่
ถ้าใช่นักเรียนก็นำคอควายไปเติมในข้อ 1.1 นะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน 1.2 1.2 ปัจฉิมสาวกปัจฉิมสาวกนำอะไรไปเติมดีวันแรม8ค่ำเดือน6ใช่ไหม
ไม่ใช่
สิ่งที่เหลือจากการถวายพระเพลิง
ไม่ใช่
สุพัฒนปริพาชกทูลขอบวชกับพระพุทธเจ้า
ใช่
ใช่
ถ้าใช่ก็นำไปเติมก็นำงองูไปเติมในข้อ 1.2 นะคะข้อ 1.3 ปัจฉิมโอวาทปัจฉิมโอวาทวันแรม8ค่ำใช่ไหมใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่เหลือจากการถวายพระเพลิงพุทธสรีระถูกไหมก็ไม่ใช่ถูกไหม ทีนี้เหลือจอจานพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับความไม่ประมาทถูกไหมถ้าใช่ก็นำไปเติมนะคะ 1.4 การถวายพระเพลิงการถวายพระเพลิงนำอะไรไปเติมดีตอบไปชื่นใจหน่อยเร็ว
กอไก่ค่ะ
กอไก่ก็คือวันแรม8ค่ำเดือน6เขาเรียกว่าวันอัฐมีนบูชา นะคะ อันสุดท้าย 1.5 ครูคงไม่ต้องบอกว่าคืออะไรนะคะพระบรมสารีริกธาตุก็คือสิ่งที่เหลือจากการถวายพระเพลิงพุทธสรีระนั่นเองนะคะมีใครไม่ทันบ้างทันทุกคนใช่ไหมทุกคนนะคะ ทีนี้ไปต่ออีกนิดเดียวจะจบแล้วนะคะมาแล้วหัวข้อที่2ใหญ่เขาบอกว่านักเรียนสังเกตภาพสังเวชนียสถาน4ตำบล แล้วเขียนเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นลงในแผนภาพความคิดภาพแรกเขาบอกว่าจากภาพคือสถานที่ใดลูกสถานที่ใดคะ
สถาน
ลุมพินีวัน
ลุมพินี
สถานที่ลุมพินีวัน มีความสำคัญยังไงบ้างเป็นอะไรเป็นสถานที่อะไร
ที่เกิด
เป็นสถานที่ที่เกิดหรือว่าเป็นสถานที่
ของพระพุทธ เจ้าประสูติ
ประสูติถูกต้อง
ประสูติ
เขียนไปเลยเขียนลงไปเลยนะคะเดี๋ยวครูรอเขียนลงไปเลยก็คือจากภาพก็คือลุมพินีวันถูกไหมมีความสำคัญก็คือเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติแล้วนะคะเรามาดูภาพที่สองภาพที่สองเนี่ยคือสถานที่ใดคะนักเรียน
พุทธคยา
พุทธคยานนะคะเขียนไปเลยมีความสำคัญยังไงเป็นสถานที่อะไร จากภาพก็คือพุทธคยานถูกต้องไหมมีความสำคัญอย่างไรคะเป็นสถานที่อะไร
ตรัสรู้
ปรินิพพานค่ะ
ใครตอบปรินิพพานพุทธคยานตรงนี้นะคะจะมีความสำคัญก็คือเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะทีนี้ภาพที่สามทางซ้ายมือจากภาพคือสถานที่ใดลูกดูในหนังสือนักเรียนในหน้าที่14ที่ในกรอบสีชมพู ลองดูที่สถานที่นี้คือสถานที่อะไร
สถานที่ปฐมนิเทศค่ะ
สถานที่ปฐมนิเทศนาถูกต้องไหมเขียนลงไปเลยนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายก็คือตลาวโนทยาน นะคะมีความสำคัญก็คือเป็นสถานที่ปรินิพพานนะคะ ถ้านักเรียนหาไม่เจอเนี่ยนักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูในหน้าที่14นะคะในหน้าที่14นะจะมีบอกอยู่เลยนะคะภาพสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ปรินิพพาน นะคะทีนี้ใครเสร็จแล้วนะคะใน2หัวข้อนี้วันนี้มีการบ้านแค่ข้อ1กับข้อ2ใหญ่นะคะเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งเป็นการบ้านที่ครูไบร์ทนะคะถ่ายส่งไปเลยนะคะคุณครูตรวจอยู่นะคุณครูดูนะว่าใครที่ยังไม่ส่งใครที่ส่งแล้ววันนี้เราจบในเรื่องของพุทธประวัติในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะในวันจันทร์ที่เราเจอกันเนี่ยจะขึ้นหน่วยที่2นะคะหน่วยที่2ถ้าใครไม่ทันนะคะตรงไหนนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ระบบสกูไบให้นักเรียนนะคะทีนี้เสร็จกันทุกคนไหมใครเสร็จแล้วไหนส่งรูปหัวใจให้คุณครูหน่อยสิโอเคเสร็จกันทุกคนนะคะเสร็จกันทุกคนแล้วนะคะอ่ะทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะเราจบกันแค่นี้ใครที่ยังทำไม่เสร็จไปทำให้เสร็จนะคะลูกวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ